มาดู สิบ ประเทศนะคะที่น่าลงทุนทำธุรกิจมากที่สุดในโลกค่ะ โดยสิงคโปร์เป็นประเทศที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งค่ะ ผลสำรวจซึ่งจัดทำโดย Economist Intelligence Unit นะคะ เปิดเผยว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกค่ะสำหรับการทำธุรกิจ โดยรองลงมาคือเดนมาร์กและสหรัฐอเมริกานะคะ โดยสิงคโปร์จะยังคงรั้งตำแหน่งภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลกด้วยสำหรับการทำธุรกิจ เหมือนกับในช่วง สิบหก ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์เป็นจุดหมายปลายทางด้านธุรกิจที่ดีที่สุดนะคะ เป็นเมืองที่มีเสถียรภาพและรัฐบาลมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือกับบริษัทเอกชนต่างชาตินะคะ ในการยกระดับด้านเทคโนโลยีและลงทุนในธุรกิจที่สิงคโปร์ค่ะ การจัดอันดับในครั้งนี้ประเมินจากความน่าดึงดูดในการทำธุรกิจของประเทศทั่วโลก และพิจารณาจากดัชนีบ่งชี้สำคัญสำคัญอย่างเช่น ดัชนีเงินเฟ้อ ดัชนีค่าครองชีพ การเติบโตทางเศรษฐกิจ และนโยบายการคลัง นอกเหนือจากนี้ยังพิจารณาถึงประเด็นที่ว่า ประเทศใดเป็นสถานที่ที่สามารถสร้างการเติบโตได้ดีกว่าประเทศอื่นๆ และประเทศใดมีแนวโน้มที่จะได้รับเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ประเทศในเร็วๆนี้ สำหรับเดนมาร์กและสหรัฐซึ่งครองอันดับสองและอันดับสามตามลำดับนะคะ การที่เดนมาร์กมีปัจจัยทางพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงมีระบบขนส่งและโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่มีคุณภาพสูง ทำให้เดนมาร์กเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถดึงดูดการทำธุรกิจได้มากที่สุดของโลกค่ะ ในขณะที่ทางด้านของสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศที่สร้างโอกาสทางธุรกิจเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีกฎระเบียบด้านการค้าต่างประเทศและการลงทุนที่ไม่เข้มงวดจนเกินไป ทางนี้ในรายงานก็ระบุด้วยนะคะว่าสิงคโปร์เดนมาร์กและสหรัฐมีแนวโน้มที่จะยังคงเป็นประเทศที่เหมาะแก่การทำธุรกิจมากที่สุดในโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้าค่ะ ส่วนเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา สวีเดน นิวซีแลนด์ ฮ่องกง และฟินแลนด์ ติดท็อป สิบ ค่ะ เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การลงทุนมากที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน ในรายงานระบุนะคะว่าประเทศเหล่านี้ถือเป็นประเทศที่มีความทันสมัยค่ะ ทำให้ผลงานทางเศรษฐกิจเติบโตมาอย่างดีนะคะ และมีแนวโน้มที่จะปลอดภัยที่สุดในการลงทุนค่ะ